สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวนวรเกษตรพินแคน วันนี้มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ที่ ทุเรียนโคกเป็ดกานะครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา บ่าวก้องก็หยิบโทรศัพท์มา เก็บ บรรยากาศเก็บภาพ ทุเรียนจริงๆแล้ว เขาชอบแสงแดดนะครับ ชอบการปะทะแสงแดด เขาเป็นพืชที่มักแสงแดดได้พี่น้องเด้อสังเกตเบิ่ง เขาพอแสงแดดแล้วเขา ใบ ดูมันว้าวงามนะครับ นิสัยของเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ เป็นทุเรียนมือใหม่เนาะ แต่บ่าวก้องกับทุเรียนมือใหม่คือกันนั่นแหละ แต่ว่าก็เอา บรรยากาศเอาเก็บสาระมาแบ่งปันกับพี่น้อง เอฟ ซี บ้างครับ เขาเจอแสงแดดแล้วเขาจะมั่นว้าวนะครับ พฤติกรรมของทุเรียน ต้นนี้ก็ หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีผ่านไป ความสูงอยู่ที่ ประมาณเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเนาะ นะครับ ปลูกทุเรียนในพื้นที่ภาคอีสานต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความเข้าใจนะครับใจความเข้าใจ การดูแลรักษานะครับ การให้น้ำเป็นการให้น้ำ ทุกมื้อครับมื้อละประมาณสิบนาทีในช่วงหน้าแล้ง อันนี้ครับ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตไปได้ดีหลังจากที่ให้ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปในรอบเดือนนะครับ เห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจขึ้นมาน้อยหนึ่งแต่ว่าดีใจบ่ทันใดเด้อพี่น้อง เนื่องจากว่าลุ้นกันยาวๆครับ ยังเป็นทุเรียนอินทรีย์อยู่ การป้องกันแมลงศัตรูพืชกันยังบ่ทันใด เต็มร้อยปานใดนะครับนี่ ต้นแรกนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึงละกันเนาะพี่น้องแถวนี้ ที่เคยได้ พาพี่น้อง ย่างเบิ่ง พี่น้องที่มีความพยายามที่จะปลูกเนาะ ทุเรียนในพื้นที่ภาคอีสานก็ เรียนรู้ แล้วก็หาแนวทางกันต่อไปนี่ สำหรับทุเรียนอินทรีย์ก็จะประมาณนี้แหละครับใบหยิกใบสอยเบิดนะครับนะนี่ ใบสอยปัญหาอุปสรรคหลาย แต่ว่ากับท่านในย่อท้อดอก คือเขายังยึดแนวทางของทุเรียนอินทรีย์อยู่ ทุเรียนปลอดภัย อ่าต้นที่เขาเจริญเติบโตกะต้นอวบดีครับต้นอวบต้นใหญ่ดี ทุเรียนปี หนึ่งปี ความสูงกับไล่เลี่ยกันครับไล่เลี่ยกัน บ่ทัน บ่ทันได้ตัดแต่ง กิ่งนะครับเนื่องจากว่า จังไดล่ะบ่ทันได้กล้าเนาะ <laughs> อย่ามันไปทางอื่นนะนะอย่ามันเป็นทางอื่นแต่ว่า ก็บ่แน่ใจว่าคัน เอฟ ซี หรือว่า อาจารย์กูรูทุเรียนนี่เขามารับชม ก็มาแนะนำได้เด้อครับ ว่ามันจะสามารถตัดแต่งได้บ่ นี่ครับ ปลูกและดูแลแบบ ระบบอินทรีย์เนาะ กะ ร้อยละแปดสิบ ร้อยละแปดสิบ ที่ เจริญเติบโตได้สวยงาม นะครับ นี่ กะ มันเป็นทุเรียนขาดปุ๋ยนะพี่น้องเป็นทุเรียนขาดปุ๋ย ขาดการดูแล มันก็ได้ซ้ำนี่ละ ร้อยละแปดสิบที่เจริญเติบโตรอดเง่ได้ แต่ว่าร้อยยี่สิบกะ ไปทั้งเขาแล้วนะครับไปทั้งเขาแล้วนี่ สิบสี่นาฬิกาก็เลยหยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเก็บ บรรยากาศ อาการของทุเรียนชอบ เขามักแสงแดดมาให้พี่น้องได้รับชม ความท้าทายของทุเรียนอินทรีย์ทุเรียนภาคอีสาน ที่เขาจะปลูกให้ได้ผลผลิตแล้วก็ปลูก ให้รอดได้นะครับนะนี่ เบื้องต้นก็ปลูกให้รอดก่อนจากประมาณ สี่ปีแรกก่อนเนาะพี่น้อง สี่ปีแรกแล้วปุ๊บก็ยังมาเอาผลผลิตบาดนี้ ให้เขารอดสักก่อนในระยะสี่ปีแรก นี่ครับ ต้นที่งามก็งามนี่ครับ ต้นที่บ่งามนี่ตัวนี้พาเบิ่งต้นนี้ก่อน หลังจากที่ได้รับการ สางโคกนะครับ ยอด อ่อนก็เริ่มมาครับ แท่งใบ ยอดอ่อนขึ้นมาแล้ว ข้าวที่แล้วนี่คือ ดินแน่นครับทรงโคนแน่น นี่ ก็เลยได้ทำการสางโคกให้ นี่ครับ เอาบรรยากาศ บ่ายสอง สิบสี่นาฬิกา ทุเรียนโคกเป็ดกา ที่เขารอดและ มีแนวโน้มว่าจะ ไปได้นะครับมาฝากพี่ต่อน้อง เอฟ ซี ทุเรียนดงเป็ดกาทุเรียนอินทรีย์ นะครับที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จี ไอ ทุ่งเออ <laughs> จี ไอ ดงเป็ดกาโอ้ยพี่น้อง นะครับมั่วไอ้ สลืมสลือ เบอร์เบอร์จังมาหัวตาตื่นไหม <laughs> นอนเบียนนะครับเอามาฝากพี่น้อง ต้นที่เขาจะเริ่มเติบโตได้ก็ที่ประมาณนี้แหละนะครับนะ นี่ เป็นที่น่าพอใจด้วยนะนะ ใบ ใบดาบกำลังสอดนะครับก็จะแท่งใบเพสลาดออกมานี่ อันนี้คือว่าใบหางปลาทูนะครับใบดาบ นี่ใบเพสลาดก็จะนี่เริ่ม พลีคลี่ขึ้นมา จากใบ หางปลาทูมาเป็นใบเพสลาดนี่นี่นี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่แหละครับก็เอา อีกเบิ้งอีกต้นนึงแล้วกัน เบิ้งอีกต้นนึงพี่น้อง อ่าแดดบายกับบังให้อยู่ เนื่องจากว่าท่านได้ไว้วางใจบันได ต้นนี้กะ ว่าเป็นพระเอกไปละเนาะ นะครับ ความสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซน หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบไปละครับ ลักษณะทรงงามนะครับเดี๋ยว เมื่อนาว่ากองจะทำการ ตัดแต่งกิ่ง เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิป ฝากพี่ตอนน้อง มื้อนี้เอาบรรยากาศทุเรียน มักแดดมาให้เบิ่งซะก่อนนะครับ มักแดดละไหลลื่นยอดไหลลื่นได้ต้นทุเรียนก็ใหญ่ต้นตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งกันยาวๆเบิ่งกัน ลุ่นไปน้ำกันครับสำหรับทุเรียนอินทรีย์ทุเรียนไผ่อีสานทุเรียนดงเป็ดกา อ้าวฮ้อนแดดแล้วพี่น้อง คงจะ มีประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวก้องนั้นมาเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ